สวัสดีครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน ฟังธรรมะโดยไม่ต้องใส่ซองเกษตรคู่ธรรมะ ผมจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน และก็ท่านมหาอาจารย์มหาแดง วันนี้เราก็จะเสวนาอีกเช่นเคย วันนี้เรามีเรื่องอะไรที่จะเสวนาฝากนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องนะครับอาจารย์วันนี้
อ่า อ่าวันนี้วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะพี่จ๋าเป็นวันที่ยี่สิบหกธันวานะครับ
ครับผม ครับใกล้แล้ว
อ่าวันนี้ก็จะเสวนาในหมวดเขาเรียกว่ากิเลสกรรมวิบากนะพี่จ๋า
กิเลสกรรมวิบากโอ้โห
กรรมวิบาก นะครับอันนี้อ่าถ้าในหลักบาลีเขาเรียกว่าวัฏฏะหรือสังสารวัฏนะครับ
ครับผม อืม
อ่าการเวียนว่ายของเอ่อความอ่าความทุกข์กับความสุขนะครับในแต่ละ
การเวียนว่ายของความทุกข์
ความเอ่อความทุกข์เอ่อและ
ความทุกข์
ความทุกข์และความสุขเอ่อ
และความสุข
ที่เกิดขึ้นในจิตแต่ละดวงมันจะเกิดเขาเรียกว่าอ่ามันจะเกิดจากกิเลสกรรมและวิบากนะพี่จักร
อืมครับครับครับ
อ่ามันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นวงกลมนะ
อืม ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ผมกับพี่จ๋าก็จะมาเสวนาว่าอ่ากิเลสกรรมและวิบากนะครับการทำงานนะครับของสามตัวนี้
อืม ครับ โอ้
อ่ามีส่วนทำให้คนเราประสบกับความสุขความทุกข์อ่าอ่าได้อย่างไร
โอ
อ่าแล้วเราก็จะมีวิธีการคล้ายๆว่า
้ครับครับครับ
จัดการนะครับดูแลเพื่อไม่ให้ไอ้สามสิ่งนี้ทำให้ชีวิตของเรามีความทุกข์นะพี่จักร
อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นในวันนี้ครูชาญก็จะมาเสวนาคำว่ากิเลสกรรมและวิบากนะพี่จักร
กิเลสกรรมและวิบากครับผม
กรรมและวิบาก ครับ ว่าความหมายและกระบวนการทำงานนะครับ
อืม
มีความหมายและกระบวนการทำงานยังไงนะพี่จักร
ครับผม
อันดับแรกเลยนะพี่จักร
อืม
อันอันดับแรกเลยนะครับเขาเรียกว่ากิเลส
กิเลสครับผม
กิเลสคำนี้เป็นคำบาลีแปลว่าสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง
โอ
จิตเศร้าห้มอง
ครับครับครับ
อพอจิตเราได้ เขาเรียกว่ากระทบอารมณ์ทั้งภายนอกนะครับมาสัมผัสกับอายตนะภายในนะพี่จักร
ครับผม
เสร็จแล้วเกิดการปรุงแต่งทางจิต
ครับผมอืม
ถ้าเราไม่มีถ้าเรามีการเขาเรียกว่าการวางท่าทีทางจิตไม่ถูกต้อง
อืม
มันก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะพี่เจ
ครับผม
พี่จักรก็คือกิเลส
กิเลสครับผม
สิ่งสิ่งที่ทำให้จิตใจของคนเราเศร้าหมองนะครับก็ หลักๆเลยนะครับถ้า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 จะแยกขยายขยายความนั้นเยอะมาก
ครับผมอืม
เหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่า กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด
โอ้
อ่ามันเยอะมากนะครับพี่จ่าเพราะว่าขยายกิเลสนะครับในแต่ละตัวออกไปนะครับแต่คุณชาญก็
ครับผม ครับ
จะ พูดในเฉพาะกิเลสสามตัวหลักตัวใหญ่ๆนะพี่จ่า
ครับผมครับผม
คือความโลภความโกรธนะครับความหลง
ครับผม
อ่าอันสามตัวนี้คือเป็นกิเลสเขาเรียกว่า
อืม
หัวหน้าโจกหัวหน้าใหญ่
หัวหน้าโจกเลยครับผมอืม
หัวหน้าใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนเลยนะพี่จ่า
ครับ
คำว่ากิเลสเช่นว่าคนเรามีความโลภนะใช่ไหมพี่จ่า
ครับผม
พระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้นะครับในพระไตรปิฎกบอกว่าที่ที่ที่เป็นคำสอนพระองค์ว่าคนเราเนี่ย มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ถ้าเราไม่รู้จักวิธีเขาเรียกว่าคำว่าพอเพราะอะไรพี่จ่า
อื มครับผม
แม้จะมี เอ่อเขาเรียกว่าทองคำเป็นภูเขาหลายๆลูก
อื
อ่าที่จะตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์นั้นไม่เพียงพอ
ม ครับผม ไม่เพียงพอครับอืมครับผม
อ่าไม่ไม่เพียงพออันนี้ก็คือกิเลสของคนนะพี่จ๋า
ครับครับครับ
อ่าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอ่าก็ตรัสว่าเราต้องเอารู้วิธีในการให้รู้จักพออ่าเขาเรียกว่าพอดี
พอดีครับผมอืมใช่ครับใช่ครับ
เอ่อพอดีใช่ไหมพี่จ๋าอ่าก็พูดง่ายๆก็คือรู้จักการจัดการอ่าเขาเรียกว่าอ่า กำจัดขอบเขตกิเลส
อ
อ่าอย่าให้มันืมีมากจนเกินไปใช่ไหมพี่จ๋า
ม ครับผมครับครับครับ
อ่าเช่นเมื่อความโลภอ่าถ้าเช่นว่าในเอ่อเช่นว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยคนนะพี่จ๋า
อืม เออ
เอ่อมีหนึ่งร้อยคนแล้วบังเอิญความความรวยหรืออ่าอ่าการผูกขาดไปอยู่กับคนคนเดียวนะพี่จ๋า
ครับผม
อ่าเช่นเอ่อเช่นว่าทรัพย์อ่าทรัพย์อ่าเช่นว่าทรัพย์ความมั่งคั่งในหมู่บ้านเนี้ยมีทั้งหมดร้อยคน
อืม มีทั้งหมดร้อยคน
ไอ้ไอ้ทรัพย์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปอยู่กับบุคคลคนเดียวใช่ไหมพี่จ๋า
ครับผมครับครับ
อ่าเสร็จแล้วพอมีเยอะแล้วไอ้ไม่เผื่อแผ่อีก
ครับผมอืม
อ่าอันนี้ก็เรียกว่าความโลภเกิน limit นะพี่จ๋า
โลภเกินลิมิตครับผม
อ่าเกินเกิน limit ก็คือตัวเองอ่าเอาเข้าตัวเองฝ่ายเดียวอ่าเสร็จแล้วบุคคลรอบข้างนะครับจะลำบากยังไงก็
ครับ อืม ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าความโลภนะพี่จ๋า
ครับผมความโลภ
ความโลภจนเกินพอดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่าอันอันดับที่สองกิเลสตัวที่สองก็คือความโกรธ
ครับผม ความโกรธ
อ่าความโกรธนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าความโกรธเนี่ยเป็นกิเลสที่แสดงอาการเร็วมากนะพี่จ๋า
โอ้ครับครับครับ
และให้ผลเสียหายเร็วมาก
เร็วมากโอ้
อ่าเพราะเพราะเพราะความโลภเนี่ยเช่นว่าความโกรธนะพี่จ๋า
นะ
คนเราถ้าเกิดโทสะแล้วเนี่ยบางครั้งคนที่เกิดอ่าเขาเรียกว่าการทำร้ายร่างกาย
ครับผม
อ่าเกิดการยิงกันอ่าเกิดการทำร้ายร่างกายกัน
ครับผม ครับผม
เพราะอารมณ์ชั่ววูบเยอะมากเลยนะพี่จ๋า
อืมนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ
อ่าเป็นน่ากลัวเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจึงตรัสไว้ว่า
น่ากลัวมากๆน่ากลัวมาก อืม
ความโกรธเป็นกิเลสที่สำแดงเขาเรียกว่าความเสียหายให้แก่เราเนี่ยแบบรวดเร็ว
รวดเร็ว
แล้วและเสียหายมากใช่ไหมพี่จ๋า
มากมหาศาลครับผม
โลกวุ่นวายนะครับเกิดการเขาเรียกว่า
อืม
พูดพูดง่ายๆเนาะพี่จ๋า
ครับผม
มีการสู้รบกันระหว่างประเทศก็เพราะโทสะตัวเดียว
อืม ครับผมความโกรธความโกรธ
โทสะแล้วก็เจ้าทิฏฐินะพี่จ๋าเพราะฉะนั้นความโกรธนี้ถือว่าเป็นกิเลสที่ให้ผลรวดเร็วและความเสียหายมาก
ครับผมใช่ใช่ อืม ครับผมครับ ครับผม
อัน เราก็ต้องมีวิธีรู้จักเขาเรียกว่ากำจัด
กำจัดความโกรธ
หรือบริหารความโกรธนะพี่จ๋า
ครับผมโอ
เพราะอันดับสุดท้ายอันดับสุดท้ายความหลง
้ หลง
ความหลงเนี่ยก็คือบางครั้งเราไม่เข้าใจในเรื่องสัจธรรมนะพี่จ๋า
อืม ครับผม
เช่นว่าเราเช่นว่าเราอาจจะมีความหลงในเขาเรียกว่า คำคำสอนผิดๆหรือว่าเราไปอยู่ในสังคมหรือไม่ได้
อืม หลงหลงในผิดผิด
ผิดๆเช่นว่าในในกรณี
เออหลงในที่ผิด
บางความเชื่อนะครับเขาบอกว่า
อืม
ไม่ว่าจะไปฆ่าสัตว์ไม่ว่าจะไป
อืม
ลักทรัพย์หรือไปปล้นไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้ว
อืม ก็จะหาย
บาปก็จะหาย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะ
เชื่อที่ผิดหลงหลงในที่ผิด
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปฟังอ่าคนที่ไม่ใช่นักปราชญ์ไม่ใช่บัณฑิตนะครับพี่จ๋า
อืม อืมครับผมครับครับ
อ่าเพราะเพราะเพราะฉะนั้นกิเลสสามตัวเนี้ยอ่าเป็นตัวขับ ที่ทำให้เราอ่าเขาเรียกว่าเกิดการกระทำกรรมนะพี่จ๋า
ครับผม
ใช่ไหมพี่จ๋า
ใช่ครับใช่ครับอืม
อ่าพอเราคิดว่าเช่นว่าเราอยากได้ทรัพย์เยอะๆเพื่อที่จะมาทำบ้านอ่าทำบ้านหลังใหญ่ๆซื้อรถหรูๆ
อืม ครับผม ครับผม
เสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วเราก็อ่าถ้าบางคนทำงานด้วยความสุจริตก็โอเคนะพี่จ๋า
ก็โอเคครับผมใช่
อ่าบางบางบางคนก็รวยทางลัดใช่ไหมพี่จ๋า
อืมอันตราย
อ่ารวยทางลัดไอไอไอที่ไม่ถูกเอ่อเขาเรียกว่ากฎหมายไม่ถูกต้องทำนองของธรรมนะพี่จ๋า
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอ่าจะช่วยให้เราทำกรรมไม่ดีนะอ่าอันนี้อ่ากิเลสอ่ากิเลสเป็นเครื่องเร้าก่อให้เราเกิดกรรมอ่าจากจากการจากการทำกรรมนะพี่จ๋า
ครับผมอืม อืม ครับผม
อ่าถ้าทำกรรมไม่ดีก็จะรับผลไม่ดี
ครับ ครับผม
อ่าเช่นบางคนเกิดความโลภนะพี่จ๋าเห็นเขามีบ้านหลังโตๆมีรถหรูอยากได้แต่ว่าศักยภาพอ่าตัวเราหา
โอ้ อยากได้ อยากได้เหมือนเขาบ้าง อืม
ตังค์ไม่ทันหรือตังค์ไม่ได้ก็รวยทางลัด
ครับผม ครับผม
บางคนก็อ่าเขาเรียกว่าค้าสิ่งผิดกฎหมาย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าใช่ไหมพี่จ๋าอ่าบางคนก็ไป
ใช่ครับใช่ครับมีเยอะครับมีเยอะ
ไปปล้นไปชิง
ครับผมเจอเยอะครับผมเจอเยอะครับผม
อ่าไปชิงมาอันนี้ก็คือเมื่ออ่าเมื่อเราเกิดอ่ากิเลสเสร็จแล้วก็เกิดการทำกรรมอ่า
อืม ครับผมอืม
ถ้าเกิดทำกรรมไม่ดีผลก็จะไม่ดีนะพี่จ๋า
ครับผมใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่จ๋า หรือบางครั้งอาจจะไม่มีคนเห็นก็จริงนะพี่จ๋า
โอ้
อ่าเช่นว่าคนคนบางคนไปอ่าไป
ขโมย ขโมยไหม
ไปชิงทรัพย์หรือเออไปชิงทรัพย์หรือไปปล้นร้านทอง
ไปชิงทรัพย์อ่า ครับผม
อ่าเสร็จแล้วถึงว่าจะไม่มีคนเห็นก็จริงอ่าแต่ว่า
อืม
memory กรรมหรือตัวเรานี่เห็นเห็นนะพี่จ๋า
อ๋อ ครับครับ
อ่าเห็นหรือถ้าหรือถ้าเกิดอ่าเขาเรียกว่ามีกล้องวงจรปิดหรือเจ้าหน้าที่เขาจับได้
อ๋อครับผม
เสร็จแล้วก็รับผลในในในภพปัจจุบันเลยนะ
ครับผมโอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นอืม
อ่ารับผล รับผลในปัจจุบันอีกเสร็จแล้วก็ไปรับผลในสัมปรายภพอีก
โอ้ครับผมครับผมครับผม
อ่าอันนี้กิเลสกรรมวิบากอันนี้คือฝ่ายไม่ดีนะพี่จ๋า
ครับผมฝ่ายไม่ดี
อ่าถ้าอ่าอ่าถ้าเกิดอ่ากิเลสที่อ่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเราให้เกิดกุศลนะพี่จ๋า
เออ
อ่าเช่นว่าเราอยากเป็นคนดีอ่าเราอยากเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้แก่โลกอ่าเราอยากจะพ้นทุกข์
ครับผม ครับผม ครับผม
อันนี้ก็แสวงหาใน ในในการกระทำกรรมสิ่งที่เป็นประโยชน์นะพี่จ๋า
ครับผม
อ่าเช่นว่าพี่จ๋าชอบในเรื่องศาสตร์พระราชา
โอ้สิ่งที่ดีนะครับ
ชอบอ่าศาสตร์พระราชาก็ตะเกียกตะกายในการที่จะปรับปรุงทุ่งนาป่าฝัน
ถูกต้องครับผม
ให้เป็นสถานที่สัปปายะใช่ไหมพี่จ๋า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่ากิเลสในเชิงบวกนะพี่จ๋า
โอ้ยกิเลสเชิงบวกครับผมอืม
อ่ากิเลสเชิงบวกนะครับคือเอาเอากิเลสในฝ่ายดีเสร็จแล้วก็มาทำกรรม
ครับผม ครับผม
เสร็จแล้วก็รับผลนะพี่จ๋า
ครับผม
อันนี้จะเป็นฝ่ายดีนะ
ครับ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นนะครับไอไอตัวสามส่วนเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นวัฏฏะคือเป็นวงกลมนะพี่จ๋า
อืม อืมเป็นวงกลมเป็นวัฏฏะ
อ่า อ่า เป็นเป็นวัฏฏะเป็นวงกลมคือ
อืม
ความสุขความทุกข์ในแต่ในแต่ละดวงจิตที่เราเกิดขึ้นนะพี่จ๋า
ครับผม
มันจะเกิดเขาเรียกว่าวงล้อในการทำทำกรรมอยู่สามส่วน
อืม ครับผม
ก็คืออันดับแรกก็คือเกิดกิเลสก่อน
เกิดกิเลสอืม
จากเกิดกิเลสทำให้เกิดการทำกรรมใช่ไหมพี่จ๋า
ครับผมอ๋อเกิด
จากการทำกรรมเสร็จแล้วก็จะรับผล
รับผลอา
อันนี้ก็จะเป็นวงวงจรเรื่อยๆอย่างนี้
วงจรอย่างนั้นไปไม่มีที่ที่สุด
ใช่ครับพี่จ๋าอันนี้ครูชาญก็มาเสวนาในหัวข้อเรื่องวัฏฏะสามหรือกระบวนการเกิดความสุขหรือความทุกข์นะครับใน
ครับผมอืม ครับผมใช่ใช่ ครับผม อื ม
ในชีวิตคนนะครับในแต่ทุกขณะจิตที่เกิดความ
อืม
ความสุขและความทุกข์นะพี่จ่า
ครับผม
อาจจะเกิดจากสามตัวนี้ในการขับเคลื่อนนะครับคือ
อ่าครับผม
กิเลสกรรมวิบากเป็นวัฏฏะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพี่จ่า
ครับผม โอ้ครับครับครับ
อ่าวันนี้ครูชาญก็มาเสวนาในหัวข้อเรื่องกิเลสกรรมและวิบากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปก็จะขยายความนะครับเป็นวัฏฏะอ่าอ่าเขาเรียกว่า
ครับผม อืม
เป็นวัฏฏะใหญ่นะพี่จ่า
ครับผม
เป็นวัฏฏะใหญ่นี้จะมีทั้งหมดสิบสองขั้นตอนเลยนะอ่าวันนี้ครูชาญก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับวัฏฏะสามหรือกิเลสกรรมวิบากอ่ามาฝากเอฟ
อืมครับครับครับ อืม
ซี ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ฝากพี่จ่าช่วยสรุปนะครับ
ครับผมอู้ครับผม ผู้เป็นอานิสงส์ที่นะครับยากนะครับที่คนจะฟังแล้วจะเข้าใจครับผม
ครับผม ครับผม
ต้องคนที่มีบุญและมีวาสนาเท่านั้นนะครับถึงจะฟังจบและก็จะเข้าใจถึงแก่นในของธรรมะ
ครับ ครับผม
นะครับ เกษตรคู่ธรรมะนะครับผมท่านอาจารย์มหาแดงนะครับก็จะเสวนาเรื่อยไปนะครับสืบสานตำนานนะครับไม่ว่าเกษตรไม่ว่าธรรมะคู่กันไปนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ได้ ศึกษาและก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ผมจ่าไหวและก็ท่านมหาแดงนะครับหรือว่าอาจารย์มหาแดงก็จะอำลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ